นาฬิกาหน้าตาเรียบง่ายที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดว่าเป็นนาฬิกาแบรนด์ทั่วๆไปนะครับที่ก็เกิดมาไม่นานมากนะครับเป็นแบรนด์ที่อาจจะเพิ่งก่อตั้งทำนาฬิกาเรียบๆแล้วก็ออกมาวางขายแต่จริงๆแล้วเนี่ยแบรนด์ Dennison คือแบรนด์ที่ก่อตั้งมานานกว่าร้อยกว่าปีแล้วนะครับก็คือตั้งแต่ปี หนึ่งแปดเจ็ดสี่ เลยนะครับแล้วทำไมเราเพิ่งมารู้จักแบรนด์นี้กันตอนนี้นะครับแบรนด์นี้ไปอยู่ที่ไหนมาร้อยกว่าปีวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าพอเป็นแบรนด์ใหม่ๆเนี่ยเรามาดูกล่องกันก่อนก็หน้าตาแบบนี้กล่องจะมาเขียวๆเลยนะครับแล้วก็โลโก้ด้านบนเป็นตัว D เนี่ยอันนี้คือโลโก้ของทางแบรนด์เขาซึ่งตัวกล่องก็จะมาแบบค่อนข้างดีมากนะเป็นหนังเทียมนะครับสีเขียวแล้วก็เย็บด้ายแบบส้มๆมามีแบรนด์เขียนไว้ตรงนี้ว่า Dennison นะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยนาฬิกาจะรัดมากับหมอนแบบนี้อุปกรณ์ก็มีมาให้คร่าวๆแบบนี้นะครับพวกการ์ดพวกใบรับประกันพวกผ้าเช็ดนาฬิกาประมาณนี้ถือว่าโอเคนะค่อนข้างจะคุ้มเลยทีเดียวโดยแบรนด์ Dennison เนี่ยถ้าเกิดจะให้เล่าโดยง่ายๆนะครับจริงๆแบรนด์นี้เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เมื่อก่อนน่ะย้อนกลับไปเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาจะเป็นบริษัทที่คอยผลิตตัวเคสนาฬิกาให้กับนาฬิกาทั่วโลกนะครับซึ่งถ้าเกิดพูดชื่อไปเนี่ยหลายๆคนจะตกใจมากนะครับเพราะว่าแบรนด์ที่เขาผลิตให้เนี่ยมีตั้งแต่ Rolex Omega ไอ ดับเบิลยู ซี Jaeger LeCoultre นะครับ Zenith อะไรแบบนี้นะคือแบรนด์ high-end ระดับโลกที่ทุกวันนี้เนี่ยจัดอยู่ในหมวดหมู่ตัวท็อปของวงการนาฬิกาเนี่ย Dennison ก็เคยผลิตเคสมาให้หมดแล้วนะครับแล้วก็แบรนด์เนี่ยก็เรียกว่าห่างหายจากวงการไปไม่ค่อยมีใครได้ยินชื่อนะครับเพราะว่าก็ถือว่าเป็นแบรนด์เก่าแก่แบรนด์หนึ่งอะแล้วก็เพิ่งจะมีการ comeback กลับมาเกิดใหม่พร้อมกับส่งคอลเลกชันนาฬิกาออกมาคอลเลกชันแรกนะครับโดยที่ตัวนาฬิกาเนี่ยจะมาในเคสที่เป็นทรงแบบออกแนวเหลี่ยมๆมนๆนิดนึงซึ่งก็ดูแบบมีเอกลักษณ์ดีมากนะดูเรียบง่ายดูมินิมอลดีซึ่งก็เป็นการเริ่มต้นศักราชใหม่ของตัวแบรนด์ไปด้วยนั่นเองนะครับดังนั้นเดี๋ยวเรามาลง detail นาฬิกาเรือนนี้กันอันดับแรกนะครับตัวนาฬิกาเนี่ยจะมาใน detail ที่แบบค่อนข้างจะดูแบบเรียบสุดๆเลยนะแทบจะไม่มี detail อะไรให้เราต้องพูดถึงเยอะเลยนะครับแต่ว่าบนความเรียบง่ายเนี่ยผมว่าก็เป็นความเรียบที่มันดูสวยงามดูลงตัวแล้วก็ดูมีเอกลักษณ์มากๆนะคือทรงเคสแบบนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าทำอัตราส่วนมาไม่สวยหรือว่าวางสเกลได้ไม่ดีอ่ะมันจะออกมาดูแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับแต่อันเนี้ยผมว่าเรื่องสัดส่วนเรื่องการวางตำแหน่งความโค้งความเว้าแต่ละส่วนทำมาค่อนข้างจะลงตัวมากๆเลยแล้วก็การขัดเงาวัสดุเนี่ยก็ถือว่าเป็นวัสดุที่จับและแบบมีความรู้สึกว่ามันยังเป็นของแพงอ่ะคือนาฬิกาแนวๆเนี้ยที่แบบมันมาแนวเรียบๆแบบนี้นะครับในตลาดมันมีเยอะมากนะแต่ว่าถ้าเกิดมันทำมาไม่ดีอ่ะเวลาจับปั๊บเราจะรู้เลยว่าเออการประกอบมันอาจจะยังไม่เนียบนะครับหลายๆอย่างมันอาจจะดูไม่ได้ลงตัวมากแต่อันเนี้ยคือจับปั๊บเนี่ยความรู้สึกผมนะมันจะให้ feeling เหมือนกับพวกตอนที่ผมจับ Cartier Tank ครั้งแรกๆอ่ะคือ Cartier Tank มันเป็นนาฬิกาที่ไซส์เล็กมากๆแล้วก็หน้าตามันดูเหมือนจะแบบไม่มีอะไรที่มันจะราคาแพงได้เลยอ่ะแต่พอได้จับตัวเคสปั๊บจะได้รู้นะครับว่าผิวตัวเคสความเงาของ Cartier Tank รายละเอียดต่างๆนานามันทำมาได้ดีมาก Dennison เนี่ยมันคือ feeling ประมาณแบบนั้นนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้เทียบกันแบบโดยตรงนะ คือ Cartier มันก็เป็นนาฬิกาที่ราคาแสนกว่าบาท อย่างตัวเนี้ยราคามันหมื่นกว่าบาท ซึ่งมันก็ถือว่ามีความคุ้มค่า มีความเนี้ยบในระดับหลักหมื่นได้สบายๆนะครับ คือถ้าเกิดเอาพวกนาฬิกาหลักพันถูกๆที่หน้าตา feeling ใกล้ๆกันมาเทียบกันเนี่ย อันนี้ต่างกันเยอะพอสมควรนะ Dennison เนี่ยจะดูเนี้ยบกว่ามากๆ แล้วก็หน้าปัดด้านในเนี่ยจริงๆมันจะมี option หน้าปัดอื่นๆให้เลือกเยอะเหมือนกันนะครับ ซึ่งมันจะมีตระกูลที่มันเป็น stone dial อ่ะเป็นหน้าปัดหินทั้งหลายอ่ะซึ่งแบบมันสวยมากๆ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นแบรนด์ใหม่ผมยังไม่เคยลองใช้งานดูเลยนะครับ ผมก็เลยลองเลือกเอาแบบหน้าตา safe safe หน้าปัดสีดำล้วนแบบนี้มาลองใช้งานดูก่อน โดยสีที่ผมเลือกเนี่ยเลือกเป็นสีดำนะ แล้วก็หน้าปัดด้านในจะมีความ sunburst ประมาณหนึ่งด้วย แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเขียนว่า Dennison แบบนี้นะครับ เป็นโลโก้เล็กๆอยู่ด้านล่างขวา หน้าปัดมี detail เท่านี้เลย โดยที่ตัวกระจกก็เป็น sapphire crystal ด้วยนะครับ แล้วก็การตัดแสงเนี่ยถือว่าทำได้กลางๆนะครับ ก็ยังไม่ได้ตัดเกลี้ยงมาก แต่หามุมดีๆก็ดูใสดีเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวเครื่องเนี่ยรุ่นนี้เป็นเครื่องควอตซ์ของ Swiss นะครับ เป็นเครื่องรอนด้าสามารถดึงเม็ดมะยมออกมาแล้วก็หมุนตั้งค่าได้ง่ายๆเลยนะครับ เข็มก็จะแบบเล็กๆ ดูแบบมีความคลาสสิกลงตัวมากๆ ส่วนฝาหลังก็จะแบบมาเรียบๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เนี่ยจะมีระบุไว้ว่า beautiful since หนึ่งแปดเจ็ดสี่ ก็เป็นปีที่ก่อตั้งของแบรนด์นี้นั่นเองนะครับ ชื่อรุ่นของเรือนนี้เป็นทางการเนี่ยจะเรียกว่า ALD Collection นะครับ ส่วนขนาด case size อยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม มิลกว่าๆส่วนความหนาเนี่ยถือว่าบางมากนะ ประมาณ หก มิลเท่านั้นนะครับ แล้วก็ lug to lug วัดแบบยื่นที่สุดเลยนะครับ ประมาณ สามสิบหก มิลเท่านั้น ซึ่งก็เป็นไซส์ที่แบบค่อนข้างจะเล็กนะ น้ำหนักอยู่ที่ สามสิบห้า กรัมเท่านั้นนะครับ โอ้โห เบามากนะ ส่วนตัวสายที่เขาให้มานะครับ จะเป็นสายหนังวัวนะ แล้วก็ปั๊มลายจระเข้มาเงาๆแบบนี้ ซึ่งก็ถือว่ามีความเข้ากันได้ดีกับนาฬิกาประมาณนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดผมเลือกได้เนี่ย ผมอยากให้แบบสายมันด้านกว่านี้นิดหน่อยอ่ะ มันจะทำให้แบบดูไม่ได้แย่งซีนนาฬิกามากเกินไป คือผมว่าสายมันดูเงาไปนิดนึงนะครับ คือมันเงาจนรู้สึกว่ามันเป็นหนังวัวเลยอ่ะ มันไม่ใช่หนังจระเข้จริงๆ เพราะว่าปกติหนังจระเข้มันจะไม่ได้เงา glossy ขนาดนี้นะครับ แล้วก็มันจะมี texture หลายๆอย่างที่มันอาจจะยังดูแบบไม่ได้พรีเมียมมาก ซึ่งก็เข้าใจได้นะครับ นาฬิกาหมื่นกว่าบาทเนี่ยมันก็คงไม่ได้สามารถให้สายหนังจระเข้แท้ๆราคาแบบ เจ็ดแปดพัน มาได้อยู่แล้วอ่ะ ไม่งั้นแค่ตัวสายนี่ก็จะกินต้นทุนไปเกินครึ่งละนะครับ ให้แบบนี้มาก็โอเคยอมรับได้นะครับ เป็นสายหนังปั๊มลายมาบางๆเลย ด้านหลังก็จะเป็นหนังกลับที่แบบนิ่มมากๆ ใส่ใช้งานค่อนข้างโอเคนะ สบายมือดี แล้วก็ตรง buckle เนี่ยผมชอบมากเลย จะเป็นแบบ buckle แบบเป็นวงกลมแบบนี้เลยนะครับ เวลาเราสายรัดเนี่ยต้องล็อกทางนี้แล้วก็ม้วนกลับมาในนี้ด้วย มีโลโก้ Dennison อยู่ตรงนี้ อันนี้ buckle ทำให้การสวมใส่เนี่ยดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ข้อมือผม ห้าจุดเจ็ดห้า นิ้วหรือว่า สิบสี่จุดห้า เซนเนี่ย ผมใส่รูด้านในสุดเลยนะครับ คือรูสุดท้ายเลยแหละ แล้วก็เวลาใส่เนี่ยแน่นอนว่าเราสามารถม้วนสายเข้ามาแบบนี้ได้นะครับ ทำให้แบบมันดูรัดแบบเท่มากอะ่ะ เหมือนเข็มขัดแนวคลาสสิกมากๆเลย นี่นะครับ Dennison สีดำหน้าปัด sunray ออกมาประมาณนี้เลยนะครับ ก็เป็นนาฬิกาที่เข้ากับข้อมือเล็กได้สบายๆนะครับ ด้วยขนาด sizing ที่มันเล็กอยู่แล้ว แล้วก็กลิ่นอายความรู้สึกตอนใส่เนี่ยคือแบบ ผมชอบมากเลยนะ คือมันได้ความแบบมินิมอลเบาๆนะครับ แล้วก็รูปทรงแบบนี้มันค่อนข้างจะหาดูได้ยากนะ คือโอเคมันมีคนทำอยู่บ้าง แต่ว่าสัดส่วนที่มันจะดูลงตัวอ้วนๆมนๆดูพอดีพอดีแบบนี้มันไม่ง่ายเลยนะ ที่มันจะทำแล้วแบบมันสวยอะแล้วก็ buckle เนี่ยพอมาเป็นแบบหัวเข็มขัดวงกลมแบบนี้นะ คือเวลาพลิกขึ้นมาปั๊บเนี่ยมันเหมือนต่อยอดกับตัวเคสมากๆอะลักษณะทรง buckle มันเหมือนกับตัวเคสเลยนะครับ ดังนั้นมันก็ล้อธีมไปด้วยกันอีก แล้วก็ตัวสายแบบบางๆอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งทำให้นาฬิกามันใส่ได้ง่ายขึ้น มองจากด้านข้างก็จะเห็นความแนบเนื้อนะครับ แล้วก็ขา lug เนี่ยมันจะเหมือนมีดีไซน์ที่มีการยื่นลงมานิดนึงด้วย เพื่อให้แบบมันปิดช่องว่างระหว่างข้อมือกับตัวสายได้มากขึ้นด้วย คือผมว่าก็เป็นการออกแบบที่แสดงให้เห็นถึงความเชี่ยวชาญในการทำเคสได้ชัดเจนมากๆนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วทรงเคสแบบเนี้ยมันก็ค่อนข้างจะธรรมดานะ เอาจริงๆต้องบอกว่าเป็นเคสที่ไม่ได้มีอะไรหวือหวาหรือว่าแปลกประหลาด แต่ว่าไอ้การที่มันไม่มีอะไรนี่แหละ จะทำให้มันสวยลงตัวได้แบบนี้ผมว่าก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะครับ แล้วก็ชื่อโลโก้โลโก้ผมว่าก็ดูแบบค่อนข้างจะดีอะนะครับ ดูมีราคาประมาณหนึ่งนะ เป็นฟอนต์เป็นการวาง typo ที่ไม่ได้ดูขัดตาอะไรมากนะครับ ก็เก๋ๆดี คือตอนแรกก็คิดเหมือนกันว่าถ้าเกิดไม่มีโลโก้เนี่ยอ่ะมันก็จะดูเรียบร้อยเรียบร้อยมินิมอลไปอีกแบบ แต่ว่าก็อาจจะดูโล่งเกินไปนะครับ อันนี้ก็โอเคนะครับโลโก้สวยดีอยู่ตรงนี้ก็เก๋ดีเหมือนกัน แล้วก็เราสามารถจับเปลี่ยนสายเพื่อเปลี่ยนลุคให้กับนาฬิกาได้ด้วยนะครับ แต่สายที่ผมจะแนะนำเนี่ยผมจะเชียร์ว่าเป็นสายพวกที่มันเป็นแนวเรียบๆอะนะครับ เป็นสายบางๆเลยนะครับ จะเข้ามากกว่า อย่างเงี้ยสายคือต้องแบบแบนๆเลยนะครับ ยิ่งแบนได้ยิ่งดี นี่พอเป็นสายแนว Saffiano เนี่ยออกมาก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆ โอ้โห ใช้ได้เลยนะ คือนาฬิกาทรงมันแบบน่าจะไปกับสายได้หลายแนวมากๆอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นสายหนังเรียบๆนะครับ สาย Saffiano สายจระเข้อะไรเงี้ย ผมว่าไปได้หมดเลยนะ ออกมาก็ประมาณนี้นะครับ look feeling ก็จะดูมีความสบายๆขึ้นนะครับ แต่ว่าภาพรวมก็ยังรู้สึกว่ามันหรูหราอยู่นะ แล้วก็หน้าปัดเนี่ยมันค่อนข้างจะแบบ คือดูแบบน่ามองมากอะชวนมองมากจริงๆนะสำหรับทรงนี้ ใครที่ยังไม่เคยมีนาฬิกาทรงเหลี่ยมเนี่ยผมค่อนข้างจะเชียร์ตัวนี้เลยเหมือนกันนะครับ ดูเข้าท่ามากๆ เรียกว่าทำให้ผมชอบได้แบบเซอร์ไพรส์มากๆนะครับ คือตอนแรกผมไม่ได้คาดคิดเลยว่าจะชอบอะไรแนวนี้ แต่ว่าอันนี้คือแบบ สุดยอดจริงนะครับ ชอบมากเลย เดี๋ยวลองให้ดูอีกสายหนึ่งนะครับ จะลองเป็นสายหนังแบบ shell cordovan เงาเงาดูบ้าง พอเป็นสายหนัง shell cordovan ที่แบบมีความหนานิดนึงเนี่ยเริ่มยัดยากแล้วนะครับ ดังนั้นอย่างที่บอกนะ แนะนำว่าสายเนี่ยต้องบางๆหน่อยนะครับ เพราะถ้าเกิดมีความหนาเนี่ยจะต้องแบบค่อนข้างจะบีบบีบเข้าไปแบบนี้ คือมันจะแน่นประมาณหนึ่งเลยนะครับ ก็เนี่ยพออยู่กับสาย shell ที่มันมีความเงาเงาก็ประมาณนี้นะ ก็เอาจริงๆก็ดูแบบไม่ได้ต่างกับตัวจระเข้ตอนแรกมากนะครับ แต่ว่าก็จะดูเรียบร้อยมากขึ้นประมาณหนึ่งนะ อยู่บนข้อออกมาก็ประมาณนี้เลยนะครับ อ่า นี่ก็ อีกลุคนึงอ่ะดูสบายๆ ชิลๆ casual มากขึ้นนะครับ ก็ถือว่าสวยหมดทุกสายนะครับสำหรับนาฬิกาเรือนนี้นะ จะเปลี่ยนสายสนุกกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับ ใครที่อยากได้ก็ซื้อได้จากเว็บไซต์ของเขานะครับ ก็จะมีให้เลือกหลากหลายรุ่นเลย แล้วก็จะมีรุ่นที่เป็นพวกหินทั้งหลายด้วย ราคาก็จะโดดขึ้นมาประมาณหนึ่ง อย่างตัวนี้เนี่ยบนหน้าเว็บเขาจะขายประมาณ หมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ บวกภาษีนำเข้าเนี่ยผมโดนไปประมาณ สองพัน กว่านะครับ รวมๆแล้วซื้อได้ประมาณแถวๆ สองหมื่น ถ้วน แล้วก็ตัวที่แบบเป็น stone อ่ะมันจะเริ่มต้นประมาณ สองหมื่นสี่ สองหมื่นห้าพัน บวกภาษีนำเข้าก็น่าจะแบบไปเริ่ม สองหมื่น ปลายๆอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่ไม่ถูกไม่แพงแล้วกันนะเพราะว่าจริงๆมันเป็นเครื่องควอตซ์หลายๆคนอาจจะคาดหวังว่าอยากให้เป็นออโต้แต่ว่าด้วยความที่เป็นควอตซ์มันก็เลยทำให้มันบางได้ขนาดนี้นะครับผมก็คิดว่าโอเคอะยอมแลกกับความบางความใส่สบายไม่ติดอะไรนะครับเพราะว่ายังไงตัวนาฬิกามันไม่มีเข็มวิอยู่ละมันดูไม่ค่อยออกอยู่ละใครที่ชื่นชอบอะไรแบบนี้ก็ลองไปหาซื้อดูได้นะครับชอบมากตัวนี้แนะนำเลยคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ